วันนี้จะมาเปิดกล่องเสื้อผ้าให้ทุกคนดูค่ะของแบรนด์ H&M นะคะ เสื้อผ้าเด็กน่ารักน่ารักมากเลย สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง miko says ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Miko จะมาเปิดกล่องนะคะสำหรับของของ ทั้ง baby แล้วก็ลูกชายนะคะเวลสโกนะคะตอนนี้เวลสโกก็ใกล้จะ2ขวบแล้วค่ะ ก็อาจจะมีเสียงเข้ามาบ้างนะคะ อยากจะตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่นะคะ กินข้าวเช้าจะมาเปิดกล่องเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะมีช่วงโปรโมชั่นของ H&M นะคะ แล้วก็เราก็เลยจัดนะคะช่วงเซลล์อย่างนี้เราต้องห้ามพลาดนะคะคุณแม่นะคะ เราก็จัดมาเลยที่เนเธอร์แลนด์เราก็จะมีเซลล์บ่อยๆค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็น member นะคะ เขาก็จะมีอีเมลมาบอกตลอดว่าช่วงนี้ลด 15% ทุกอย่างนะ บางอย่างนะคะเราได้ gift voucher ฟรีๆมาเลยนะ 4-5 ยูอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบเป็นส่วนลดให้นะคะ ก็ จริงๆแล้วสั่งไว้หลายกล่องแล้วก็เปิดไปแล้วหลายกล่องแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะมาเปิดกล่องให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกมีทั้งของ baby บอกกันมีทั้งของ baby แล้วก็ของ w e l s g o นะคะ คือมีหลายอย่างมากอันนี้เป็นของ Baby Girl ก่อนนะคะ สิ่งที่มิโกสั่งก็จะเป็นอันนี้ค่ะเป็นถุงเท้าของ Baby Girl นะคะ ของลูกผู้หญิงก็ต้องมีออก ก็ต้องเป็นสีชมพูนิดนึงนะคะให้ทุกคนดู จะบอกว่า H&M เป็นแบรนด์ที่มิโกะชอบมากๆ ใช้ของตัวเองด้วยซื้อให้เวสลีย์ด้วยแล้วก็แต่เวสลีย์เขาไม่ค่อยชอบซื้อแบรนด์นี้ แต่มิโกะชอบ เพราะว่า ราคาบางอย่างสูงแต่บางอย่างก็แบบดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเสื้อผ้าเด็กอะชอบมาก ชอบซื้อให้เวสโก้มากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นถุงเท้าของBaby Girl นะคะ มี 5 คู่ค่ะ แล้วมันน่ารักมากเลย แล้วแบบคุณภาพดีมากๆเลยค่ะ อันนี้มิโกะซื้อมา แบบ ช่วงประมาณ ใช้ตั้งแต่ 2 เดือนเป็นต้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ newborn เพราะว่า newborn มีบ้างแล้วนะคะนี่ถุงเท้าของ Baby Girl นะคะ ต่อไปนะคะของ Baby Girl ชิ้นที่2อันนี้เป็นผ้าขนหนูนะคะ แกะให้ทุกคนดูเลย ผ้าขนหนูของ H&M เป็นสีชมพูอีกแล้ว คือจริงๆอ่ะมิโกะก็ไม่ใช่แบบเป็นผู้หญิงหวานอะไรมากเนาะ แต่เราก็แบบว่าโอเคมีลูกสาวคนแรกนะคะ ก็ ขอนิดนึง ขอสีชมพูนิดนึงนะคะ ชมพูน่ารักมาก แล้วคือเขาก็จะแบบ วู้ มีหมวกนี้นะคะ ให้ไว้สำหรับเช็ดผมนะคะ น่ารักมากเลย แล้วผ้าดีมาก คือ อย่างที่บอกคือชอบทุกอย่างที่เป็นแบบว่าเกี่ยวกับเด็กเนาะ เพราะว่าเขาใช้ Yeah, for baby girl นะคะ นุ่มมาก แล้วก็ได้มาจากรุ่นพี่คนไทยที่ซื้อให้นะคะ พี่อันนะคะ จะบอกว่านุ่มมากๆ ชอบมากๆเลย นี่ก็รีวิวของของเด็กไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวก ชุด หมวกสำหรับหน้าหนาว จริงๆลูกสาวจะเกิดช่วงหน้าร้อนอยู่นะคะ แต่ว่าอีก 3-4 เดือนก็จะเริ่มเข้าอากาศเย็นๆเนี่ยนะคะ แล้วก็มีหมวกให้นิดนึงนะคะ นี่หมวกแบบว่าเป็นหมวกไหมพรมสีชมพูนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวบอกราคานิดนึงนะคะ อันนี้เนี่ย จาก 9 ยูโร เอ้ย 10 ยูโรนะคะ เหลือ 5 ยูโรค่ะ ก็ไม่แพงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ โอเค Baby girl yeah ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นชุด นอน อันนี้สำหรับแรกเกิดนะคะ นี่สำหรับแรกเกิด ทุกคนมันน่ารักมากเลยอะมันนุ่มมาก นุ่มแบบ ชอบมากเลยค่ะ อันนี้สำหรับ 1 เดือนถึง 2 เดือนก็คือ 56 เซนนะคะ แล้วคือแบบสีหวานแววมาก น่ารักมาก เป็น organic cotton แท้เลยนะคะ คือชอบดีไซน์ของเขาด้วยเนาะ H&M บางคือน่ารัก แต่ต้องเข้าใจว่าบางอย่างมันก็ไม่ถูกใจเราซะหมดนะคะ แต่ละแบรนด์ที่เราชอบเนี่ยเนาะ แต่แบบบางอย่างคือแบบส่วนมากแล้วกันของ H&M คือชอบจริงๆ นี่ก็ออกสีชมพูหน่อยๆนะคะ โอเค ชุดของ Baby Girl ไปละ อันนี้ก็ของ Baby Girl อีกนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นของ Baby Girl ลูกสาวนะคะ จริงๆชุด บางชุดเนี่ยจะบอกว่าเราซื้อหลายหลากหลายแบรนด์แล้วก็แกะซักเรียบร้อยนะคะ แต่ไม่ได้มีโอกาสทำวิดีโอ วันนี้ว่างนะคะ ก็เลยแบบว่าเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็ขอทำวิดีโอสักหน่อยนึง อันนี้เป็นถุงน่องนะคะ เนื่องจาก holland นี่ก็แบบเป็นเมืองหนาวเนาะ เป็นประเทศที่หนาวเนาะ ก็คือร้อนอยู่แบบแป๊บเดียวแล้วก็แบบเริ่มมาเย็นอีกแล้วเงี้ยค่ะ ก็ต้องมีถุงน่องให้ลูกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเขาก็จะประมาณ 3 เดือนและ 3-4 เดือนก็เริ่มโตมาหน่อยนึง เราก็เลยเลือกไซส์ที่เป็นแบบตั้งแต่ 3 เดือนเป็นต้นไปก็คือ3 62 68 นะคะ โอ้ทุกคนจะบอกว่านุ่มมากแล้วลายน่ารักมากเลยค่ะ ลายน่ารักมาก โอ้ยชอบมาก คือชอบที่สุดคือสีนี้มันเหมือนแบบออกชมพูม่วงเหรอ แบบสีเลือด เขาเรียกไม่ใช่ชมพูม่วง มันเป็นแบบชมพูเลือดเลือดอะชมพูเลือด สีชมพูเลือดเลือดน่ารักมาก แล้วก็สีเหลือง คือแบบเป็นช่วงที่เขาประมาณ 3-4 เดือนก็จะเป็นช่วง autumn พอดีนะคะ นี่กบก็เตรียม plan ไว้ให้ลูกแล้วเรียบร้อย คือชอบเนาะด้วยความที่เราแบบ โอ๊ยเรามีแต่ลูกชายตอนแรกก็แบบเขาเรียกว่าอะไรเวลสโก้ก็จะแต่งตัวแบบผู้ชายก็จะง่ายๆไม่ค่อยมีอะไรมากมายใช่ไหมแต่ผู้หญิงเขาก็จะต้องมีของนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะก็ จัดไปเรียบร้อยนะคะถุงน่อง3ถุง3จริงๆเราได้เสื้อผ้าเยอะจากน้องสาวเวสลี่ค่ะเพราะว่าน้องสาวเวสลี่ก็มีลูกสาวนะคะ ก็โตกว่าเวลสโก้แค่ปี2ปีนะคะ ก็ได้มาบ้างนะคะดังนั้นเราก็ไม่ได้ซื้อเยอะมากเท่าไหร่ โอเคค่ะชิ้นต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นโตมาอีกนิดนึงประมาณ3เดือนขึ้นไปถึงจะใส่ได้ จริงๆเราไม่รู้ว่าลูกเราจะตัวเล็กตัวใหญ่เนาะก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเราซื้อเผื่อไว้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นชุดเอี๊ยมกระโปรงค่ะน่ารักมาก โอ้โหทุกคนคะ ผ้านุ่มมากจะบอกว่าโอเคมากเลยชุดเอี๊ยมมิโกะก็ชอบซื้อให้เวอร์สโก ลดราคาทีไรจริงๆมันไม่ได้ลดเยอะนะคะทุกคนแต่คือแบบพอเราเทียบกับราคาของแบรนด์อื่นเนี่ย ในคุณภาพในคุณภาพต่างๆผ้าเนื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสีสันลายอย่างเงี้ยมันถูกใจเราดังนั้น H&M เป็นแบรนด์ที่มิโกะแบบ ชอบซื้อที่สุดแล้วก็เสียตังค์เยอะที่สุดแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันคุ้มอะไรเงี้ยในการที่เราเสียครั้งหนึ่งเยอะๆเราก็แบบบางครั้งก็แบบไม่ได้ซื้อนานเป็นหลายเดือนอะไรเงี้ยนะคะ โอเคค่ะนี้ก็น่ารักมากเลยเนาะสำหรับชุดเอี๊ยมของ Baby Girl ต่อไปนะคะ เป็นของเป็น Roscoe หรือเปล่า หมดแล้วยังอันนี้ก็จะเป็นถุงเท้าเอ้ยอันนี้ของอีกแบรนด์หนึ่งมาผสมได้ไงอันนี้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของพี่โนโซนะคะป๊าป๊าเอามาใส่ ไม่เป็นไร เอ๊ เพราะเราซื้อไว้แล้วหลายชุดเนาะแล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันคนละแบรนด์ เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นของ Welsko และก็ Baby Girl ละ ชุดอันนี้ก็จะเป็นชุดแฝดนะคะซื้อให้เวลสโก้กับ Baby Girl นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ ชุดสูท ซัมเมอร์นะคะอันนี้เป็นตัวใหญ่นะของ Welsko แล้วก็นี่ก็เป็นของ ลูกสาวนะคะตัวเล็กมาหน่อยให้ใส่เป็นคู่แฝดกันช่วงหน้าร้อนนะคะ น่ารักมากผ้านุ่มมากค่ะทุกคนชอบมากเลย เป็นคู่แฝด นี่ก็จะเป็นคู่แฝดเหมือนกันแกะเลยนะคะ นี่จะเป็นชุดนอนสีเขียว นะคะ ชุดนอนสีเขียว อันนี้ก็ของ Baby Girl นะคะ ตัวเล็กน่ารักสีเขียว เขียวน่ารักมาก เป็นคู่แฝดน้องเขียว <laughs> พี่ชายกับน้องสาวนะคะ ใส่ชุดนอนเหมือนกัน ก็รอคอยนะคะ ก็กำหนดคลอดก็ใกล้เข้ามาแล้วประมาณ 3-4 อาทิตย์นะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วช่วงนี้ก็ซักผ้าวนไปเตรียมของให้ลูกนะคะ อันนี้เป็นของ Roscoe กับ Baby Girl เนาะ ชุดต่อไปก็จะเป็น ผ้าง่ายๆนะคะของ Roscoe นะคะ เสื้อยืดใส่เล่นนะคะ ช่วงหน้าร้อน น่ารักมาก ผ้าเขานุ่มอะค่ะ แล้วก็ใช้หน้า You are doing great นะคะ สกรีนไว้ You are doing great ของ Roscoe นะคะ ต่อไปก็จะเป็นของ Roscoe เหมือนกัน เป็นเสื้อยืดนะคะ Panda เพราะ Roscoe ชอบ Panda จริงๆ คอลเลกชันของ H&M ที่เป็น Panda นี่มีเกือบหมดเลยนะคะ จะบอกเลยเป็นเสื้อยืดที่ Roscoe มี หลายตัวมากที่เป็น Panda นะคะ เพราะ Roscoe ชอบ Panda มาก ที่ก็น่ารักมากค่ะ ตัวเราไม่เท่าไหร่เนาะแบบ 4-5 ยูอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ Panda ไปแล้วนะคะ สุดท้ายก็จะเป็น กางเกงนะคะกางเกงยีน ใส่สบาย โอ้จะบอกว่ารีวิวกางเกงยีนแต่นี้แกะไปแล้วให้เวอร์สโกใส่ไปเรียบร้อยซักไปเรียบร้อยนะคะ เป็นกางเกงยีนแบบว่ายืดหยุ่น เป็นแบบว่าสไตล์แบบว่า slim นะคะ slim fit ของเด็กเงี้ยผู้ชาย คือจะบอกว่าเวอร์สโกเขาก็ตัวสูงนะคะ ตามสไตล์แบบเหมือนลูกครึ่งเนาะได้พ่อมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องซื้อไซส์ใหญ่กว่านิดนึงใช่ไหมคะ แล้วแบรนด์ต่างๆ บางครั้งมันเหมือนแบบเล็กบ้างใหญ่ไปอะไรเงี้ย แต่ H&M เป็นแบรนด์ที่แบบถูกใจมาก คือกางเกงผ้านิ่มมาก เป็นกางเกงยีนแบบผ้านิ่มเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่สบาย คือใหญ่กว่านิดนึง แต่คือแบบโอเคมาก เป็น shape ที่สวยมาก นี่ก็เป็นกางเกงแบบใหญ่มาหน่อยนึง ผ้าก็โอเคมากนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็มารีวิวให้ทุกคนดูเท่านี้นะคะ เสื้อผ้าเด็กของ H&M นะคะ จะบอกว่าใครที่กำลัง ดูอยู่ว่าเฮ้ยเราจะซื้อเสื้อผ้าเด็กยี่ห้อไหนดีอะไรอย่างเงี้ย แบรนด์ไหนดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูค่ะว่า H&M บางครั้งเขามีโปรโมชั่นเยอะที่ไทยไม่มั่นใจ แต่ว่าที่ต่างประเทศเนี่ย ที่เนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเยอะเหมือนกัน ใครที่อยู่เนเธอร์แลนด์นะคะ ลองดูนะคะ ที่กำลังเป็นแม่มือใหม่เนาะ ใช้เสื้อผ้าแบรนด์อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆมีหลากหลายแบรนด์ให้เราเลือกเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้จากส่วนตัวที่ชอบก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเสื้อผ้าเด็กที่มิโกะชอบซื้อให้ลูกเนี่ย ก็คือแบรนด์ H&M นั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวไว้มาเปิดกล่องให้ทุกคนดูใหม่นะคะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Love love.